อ่า ญาตินั่งข้างนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวนั่งข้างนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคู่บ่าวสาวคุณพ่อคุณแม่และญาติ อ่ะตอนนี้ทุกท่านนั่งเรียบร้อยแล้วก็จะขอแนะนำตัวครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอแนะนำตัวครับผมพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสวันนี้ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำพะนายนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราก็คือ น้องฟลุ๊กรูปหล่อเจ้าสาวก็คือ น้องเจนสุดสวยพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเป็นแบบมาตรฐานงานโรงแรมนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวจะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปจะเจริญพุทธมนต์ประสิทธิสาพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านนะครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับลำดับแรกครับขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันช้าๆสวยๆ